สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ เพจถุงเงินซักแห้งสะพานควายนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ส่งรองเท้ามาให้เราสปานะคะ อันนี้คือแบบ นี่มีคราบดำๆเยอะมาก ลูกค้าบอกว่า พี่สุคะเอาขาวๆนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ วันนี้ได้มาสองคู่นะคะ ก็ ตรงนี้ก็คือดำมากนะคะ ใช้งานมา แบบบอบช้ำมาเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวทางร้านจัดการให้นะคะ ลูกค้ามีรองเท้า ใส่เล่นกีฬา ใส่ไปเที่ยวกลับมาแล้ว ยังไม่มีที่ซักก็ส่งมาได้นะคะ ร้านถุงเงินซักแห้งสะพานควายนะคะ เดี๋ยวพี่สุลงเบอร์ลง ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ติดต่อ แอดมินพี่สุได้เลยนะคะ ทางเพจนะแอดมินพี่สุนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ คู่ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเป็นคู่ใหญ่หรือว่าเป็นแบรนด์เนมเป็นรองเท้าหนังก็ราคา ก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไง แจ้งรายละเอียดอีกทีนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ